สวัสดีครับ ผม TDKILL สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีทำบีท Sad Pop Trap กันนะครับ สำหรับบีท Pop Trap ตัวนี้ก็จะเป็นบีทที่ผมสร้างโดยให้มันมีกลิ่นอายของเพลงไทยผสมอยู่ แล้วก็สร้างใน Mood and Tone ที่เป็นอารมณ์แบบเศร้าหรือว่า Sad Emotional เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า ในลำดับแรกนะครับผมก็จะทำการสร้างตัวคอร์ดขึ้นมาเพื่อให้มันเป็นโครงในการยืนพื้นของการสร้างตัวบีทตัวนี้นะ เดี๋ยวผมจะใช้ปลั๊กอินที่ชื่อว่า Analog Lab นะครับในการสร้างตัวคอร์ดขึ้นมา ซึ่งใช้ในหมวดของคีย์แล้วก็ตัว preset จะชื่อว่า Double Softness โดยผมจะทำการปรับค่าเล็กน้อยโดยให้มันเป็นเสียงที่ผมต้องการนะครับสำหรับสเกลที่สร้างในบีทนี้ก็จะเป็นสเกล G major นะครับในส่วนของคอร์ดก็จะเป็นคอร์ดที่เพื่อนๆเห็นในจอเลยนะ ในส่วนของการสร้างตัวคอร์ดนะครับผมก็จะทำการสร้างตัว root note ขึ้นมาก่อนนะ จากนั้นก็จะทำการเพิ่มตัว triad chord ตามมาทีหลังทีละตัวนะครับ แล้วต่อมาผมก็จะทำการปรับเปลี่ยนหรือว่า invert chord นะครับเพื่อให้มันปรับเปลี่ยนแล้วก็มี range หรือมิติของเสียงที่มันน่าฟังมากขึ้น ซึ่งคอร์ดที่ได้มาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วพอสร้างคอร์ดเสร็จนะครับผมก็จะทำการเพิ่มเทคนิคการไล่เสียงแบบนี้นะในบาร์ที่เป็นเลขคี่นะครับ ก็คือ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ตรงนี้นะครับให้สังเกตนะครับจะมีการเล่นโน้ตแบบไล่ตามลำดับขึ้นไปด้านบนนะ ในส่วนของสเต็ปที่ใช้ก็จะเป็นหนึ่งส่วนสอง beat นะครับ ซึ่งมันก็จะได้จังหวะที่พอดีกับการเลื่อน โดยที่เส้น grid ตรงเนี้ยมันจะเป็นทีละหนึ่งสเต็ปนะอ๋อแล้วก็เกือบลืมนะครับ มีตรงปลายตรงนี้ที่เป็น top note ที่ผมเพิ่มเข้ามานะ ซึ่งมันจะอยู่ในตำแหน่งเดียวกัน แล้วลำดับต่อไปนะครับผมก็จะทำการปรับค่า velocity แบบ random เพื่อให้ตัวเสียง key note เนี่ยมันมี dynamic นะ โดยทำการคลุมตัวโน้ตแบบที่เห็นนี้ แล้วก็กด alternate R ฟังก์ชันตัว randomizer ก็จะขึ้นมา แล้วก็ให้เพื่อนๆทำการปรับที่ตัวตรงโหมด velocity ตรงนี้นะครับ มันก็จะทำการ random สุ่ม แล้วก็สามารถปรับตรงนี้ได้ด้วยนะ ค่า seed ตรงนี้ก็จะเป็นการสุ่มตำแหน่งอีกรอบหนึ่ง แล้วก็หาจุดที่เราต้องการได้เลย แล้วต่อไปผมก็ทำการปรับค่า root note นะครับ เสียงของ velocity หรือว่าค่าความดังของ dynamic เนี่ย ผมจะปรับให้มันเบาต่ำกว่าตัวโน้ตที่อยู่ด้านบน เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยในการสร้างตัวคอร์ด แล้วต่อไปผมก็ทำการใส่เอฟเฟกต์นะครับ โดยจะมีอยู่ สอง ตัวก็คือตัว อี คิว สอง นะครับทำการเปิดโหมด High Pass แบบนี้ แล้วก็ Boost ตัวย่าน High Mid ตรงนี้ แล้วก็ทำการเพิ่ม Fruity Reverb สอง หลังจากที่สร้างคอร์ดแรกเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะทำการเพิ่มคอร์ดที่ สอง เข้ามาเพื่อให้มันผสมเสียงกับตัวแรก เพื่อเติมเต็มเสียงให้มันมีความสมบูรณ์มากขึ้น โดยปลั๊กอินที่ผมใช้ตัวนี้ก็จะเป็นปลั๊กอินที่ชื่อว่า Velvet นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ preset ในส่วนที่เรียกว่าเป็นส่วนของ Mark ทู preset จะชื่อ Softy ในส่วนของคอร์ดผมก็จะทำการ Copy ในส่วนของตัวคอร์ดแรกมาเลยนะครับ แต่จะมีการขยับปรับขึ้นไปหนึ่ง octave นะ แบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการยืดตัวโน้ตที่มันมี step ไล่ให้มันเต็มในบาร์แต่ละบาร์นะ แล้วก็ในส่วนของ root note นะครับ ผมจะทำการลบมันทิ้ง เพราะว่าผมไม่ได้ต้องการเสียงเบสในเสียงของตัวที่ สอง นี้นะ ในส่วนของเอฟเฟกของตัวที่ สอง ตัวนี้ผมก็จะทำการปรับ อี คิว แบบนี้นะครับ เปิดโหมด High Pass แล้วก็ Low Pass ซึ่งเป็นเสียงที่ผมอยากให้มันเป็นแบบนี้นะ อาจจะเป็นคุมโทนในส่วนของย่าน mid ซึ่งในส่วนของการปรับ อี คิว เนี่ยมันไม่มีตายตัวนะครับ มันอยู่ที่การออกแบบเสียงของเราที่เราอยากให้มันเป็นนะ แล้วก็เอฟเฟกตัวที่สองนะครับก็จะเป็น Wider ตัวนี้จะเพิ่มความกว้างของเสียงนะครับ หรือการสร้างให้เสียงตัวนี้มีความเป็นสเตอริโอมากขึ้น หลังจากที่สร้างตัวคอร์ดที่ สอง เสร็จแล้วผมก็จะเพิ่มคอร์ดตัวที่ สาม มาอีก หนึ่ง ตัวนะครับ จุดประสงค์ของตัวที่ สาม นี้ผมจะให้มันเป็นตัวเพื่อเอาไว้เสริมในบางจุดใน beat ที่ผมจะทำการจัดเรียงนะ โดยตัวนี้ผมจะใช้ปลั๊กอินที่ชื่อว่า Purity นะครับ เพื่อนๆก็น่าจะรู้จักกันดี ซึ่งมันเป็นปลั๊กอินยอดฮิตอยู่แล้วนะ เดี๋ยวผมจะใช้ preset ที่ชื่อว่า Busan City Key ในส่วนของคอร์ดนี่ผมก็จะก๊อปตัวของคอร์ดที่ สอง มาวางเลยนะครับ แต่จะมีการเพิ่มลูกเล่นอีกนิดนึงนะครับ เพื่อให้เสียงมันไม่ขึ้นตรงพร้อมกันทั้งหมด โดยจะทำการใช้โหมดของ Strumizer นะครับ คีย์ลัดก็คือ Alternate S แล้วก็ทำการปรับตัวนี้นะ ที่เป็นเขียนว่า time ตรงนี้นะ จะมี start กับ end สามารถปรับได้เลย มันจะทำให้ตัว Key Note เนี่ยมันมีการเหลื่อมกันนะครับ มันก็จะให้ feel เหมือนเป็นคนกดเล่นจริงๆ ในส่วนของเอฟเฟกของเสียงคอร์ดตัวที่ สาม ตัวนี้ผมจะใช้ Plugin Pancake ตัวนี้ใช้ preset ที่มีการเคลื่อนไหวของเสียงแบบนี้นะครับ โดยจะทำการปรับ speed ให้อยู่ตามที่เห็นแบบนี้นะ แล้วก็มีเสียงเข้าไปผสมกับเสียงที่เป็นต้นฉบับอยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นเสียงคอร์ดที่ สี่ นะสำหรับตัวนี้ผมจะสร้างขึ้นมาเพื่อให้มันสร้าง mood ของสไตล์ที่มันเป็นออกไปทาง อาร์ แอนด์ บี โดยจะใช้ปลั๊กอิน Vital โดยการสร้างตัว Basic Shape ธรรมดาเนี่ยนะครับ แล้วก็ทำการโยง Envelope ตัวนี้ให้มันเป็น Voice Transpose แล้วก็ผมจะทำการปรับ Pitch ให้มันต่ำลงมานะครับ แล้วก็เปิดฟิลเตอร์ตรงนี้ และในส่วนของ Effect ผมก็จะทำการเปิดในส่วนของ อี คิว นะครับ แล้วก็ตัว Reverb ในส่วนของคอร์ดที่สร้างขึ้นมาก็จะก๊อปมาจากตัวที่สองนะครับ แต่ปรับจาก octave บนให้มันมาอยู่ octave ล่าง ให้มันเหมือนกับคอร์ดตัวแรกที่สร้างขึ้นมานะครับ แล้วก็ในส่วนของค่า velocity ผมก็รีเซ็ตนะครับ สำหรับวิธีการรีเซ็ตค่า velocity ให้เพื่อนๆทำการกด alternate ค้างไว้นะครับ แล้วก็กดคลิกซ้ายแล้วก็ลากแบบนี้เลยนะครับ มันจะทำการล้างตัวค่า velocity ให้มันอยู่ในจุด default แบบนี้ ลำดับต่อไปนะครับก็จะเป็นเสียงคอร์ดสุดท้ายที่ผมทำการสร้างขึ้นมานะ ตัวนี้ให้มันอยู่ในส่วนของ background นะครับ ซึ่งเวลาใช้เนี่ยผมจะไม่ให้มันดังมากนะครับ จะใช้เป็นเสียง pad โดยใช้ plugin Expand สอง โดยจะใช้เสียงที่มันเป็นเสียง pad ตอนเริ่มแรกของตัว plugin ที่เปิดใช้งานเลยนะครับ โดยจะทำการ copy คอร์ดของคอร์ดตัวที่ สี่ มาใส่เลยนะ ในส่วนของ Effect นะครับ ผมจะทำการใส่ตัว Fin Micro โดยใช้ preset Infinity แล้วก็ plugin Wider นะครับ หลังจากที่สร้างคอร์ดครบหมดแล้วนะครับ ผมก็จะทำการสร้างตัวเมโลดี้ขึ้นมาเสริมในส่วนใน part ของคอร์ดเมโลดี้นะ ตัวนี้ผมจะใช้ plugin Additive Key ใช้ preset ที่ชื่อว่า Grand Studio Ambient ในส่วนของเมโลดี้ที่ผมสร้างขึ้นมานะครับ ตอนแรกมันจะเป็นโน้ตเดี่ยวๆ จะไม่มีการซ้อนแบบที่ผมไฮไลท์ตรงนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นการสร้างขึ้นตามมาทีหลัง ให้มันเป็นเสียง harmony หรือว่าเป็นเสียงเล่นคู่กับตัวโน้ตหลักที่ผมสร้างขึ้นมา ในส่วนของเอฟเฟกต์นะครับ ผมก็ทำการเพิ่ม อี คิว เปิดโหมด High Pass แล้วก็ Low Pass แล้วก็ดันย่านแหลมขึ้น แล้วก็เพิ่ม Reverb นะครับ ตอนนี้จะใช้ LuxVerb เป็น Stock Plugin ของ เอฟ แอล แล้วก็ปิดท้ายด้วย Plugin Wider เพิ่มความกว้างของเสียง ลำดับต่อไปนะครับ ผมก็จะทำการสร้างเสียงตัว lead ขึ้นมาซ้อนช่วยตัวใน part ของเมโลดี้นะ ตัวนี้จะใช้ plugin Expand สอง นะครับ จะเป็นเสียงผสมโดยใช้ Soft Pad แล้วก็เสียง string แล้วก็เปิด เอฟเฟกต์ สองตัวนะครับ จะใช้ เอฟเฟกต์ ในส่วนของที่เป็น Bright Room แล้วก็ Space Chorus มา boost ตัวเสียง Soft Pad ตัวแรกนะครับ และในส่วนของตัวโน้ตเนี่ยก็จะไม่ได้ทำการซับซ้อนอะไรมากก็แบบที่เห็นเลยนะ เพราะว่าเสียง lead เนี่ยก็คือเป็นเสียงที่เราจะใช้ให้มันเป็นเสียงยืดยาวๆแบบที่เห็นนะครับ แล้วในส่วนของ เอฟเฟกต์ ก็จะมีแค่ตัว Wider นะครับ ซึ่งผมจะทำให้มันกว้างมากๆเลยนะ ลำดับต่อไปนะครับผมก็จะทำการสร้างตัวเมโลดี้ซ้อนขึ้นมาอีกหนึ่งตัว โดยตัวนี้ผมจะพยายามไม่ให้มันไปซ้ำหรือว่าไปชนกับเสียงตัวเมโลดี้ตัวแรกที่ผมสร้างไว้ก่อนหน้านี้นะครับ โดยจะให้มันเป็นเสียง bell หรือว่าเสียง pluck ที่มันมีตัวเนื้อเสียงที่มันสั้นๆนะครับ โดยผมจะจัดการหน้าที่ตัวนี้ให้มันเป็นคล้ายๆกับเสียงเคาน์เตอร์สำหรับตัวนี้ผมจะใช้เป็นเสียง one shot นะครับ แล้วก็ในส่วนของการจัดวางเมโลดี้เนี่ยผมจะให้มันเป็นเคาน์เตอร์อย่างที่บอกไว้นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ ในส่วนของเอฟเฟกต์ที่ใช้นะครับก็จะมี อี คิว เปิดโหมด High Pass Low Pass แล้วก็ Plugin Delay นะครับ จะใช้ของ Baby Audio Comeback Kid นะ ต่อไปก็มาอยู่ใน part ของ Drum and Bass แล้วนะครับ เริ่มแรกเนี่ยผมจะทำการสร้างตัว clap ขึ้นมาก่อน โดยจะใช้ One Shot สอง เสียงผสมกันนะครับ โดยเสียงที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้นะ แล้วจากนั้นผมก็จะทำการใส่ตัว Hi-Hat นะครับ ซึ่งในส่วนของการจัดวางเนี่ยก็ผมก็ไม่ได้วางซับซ้อนนะครับ ก็เป็นแบบที่เห็นเลยนะ ก็จะมีการเล่น dynamic บางส่วน แล้วก็มีการเพิ่มความถี่ของตัว Hi-Hat นิดนึงนะครับ แล้วผมก็เพิ่มตัวเสียง Hi-Hat ตัวที่สองเข้ามานะ ซึ่งตัวนี้จะเอามาเป็นเหมือน sub layer เพิ่มลูกเล่นให้กับเสียง Hi-Hat นะครับ แล้วจากนั้นผมก็เพิ่มเสียง Hi-Hat นะครับ ผมจะไม่ให้มันมีความดังมากสักเท่าไหร่ ผมก็เลยปรับค่า velocity ให้มันต่ำๆแบบที่เห็นนะ หลังจากที่ผมเติมตัว clap แล้วก็เสียง Hi-Hat ไปแล้วเนี่ย ผมก็จะมาใส่ตัวเสียงคลิกนะครับ ในส่วนของการจัดวางคลิกเนี่ยก็ไม่ได้วางแบบซับซ้อนอะไรเลย แบบวางแบบ basic ให้ฟังง่ายๆ สไตล์เพลงป๊อปนะ หลังจากที่ทำ part drum ที่เป็นส่วนหลักเสร็จแล้วก็จะทำการใส่ตัว percussion เข้ามานะครับ โดยจะมีอยู่ หก เสียง ในส่วนของการจัดวางก็จะทำการจัดวางใน pattern ที่ไม่ให้มันวางไปซ้อนทับในแต่ละ layer นะครับ แล้วก็มาปิดท้ายที่เบสนะครับ ตัวเบสนี่ผมก็จะใช้ one shot เหมือนกันนะ โดยจะทำการก๊อป root note ของตัวคอร์ดที่ทำการสร้างไว้ แล้วก็มาหา pattern การจัดวางให้มันเล่นไปกับตัวคลิกนะครับ หลังจากที่ได้องค์ประกอบครบแล้วนะครับ ผมก็จะทำการจัดเรียงนะ โดยจะเริ่มขึ้นมาเป็น Intro แล้วก็ตามมาด้วย Hook แล้วก็จะเป็น Verse นะครับ แล้วก็มีการสร้างตัว Pattern ขึ้นมาใหม่ของ Bass กับ Kick นะครับ ในส่วนของท่อน Verse ผมจะทำให้มันฟังดูง่ายกว่าท่อน Hook ก็คือในเสียงของเบสเนี่ยก็จะทำการยืดอย่างละหนึ่งบาร์เต็มทั้งหมดนะครับ จะไม่มีการเว้นวรรคจังหวะการเล่นของเบสเหมือนท่อน Hook นะ แล้วก็ในส่วนของ Kick ก็ทำการลด pattern ให้มันน้อยลงนะครับ ซึ่งมันจะทำให้จังหวะในท่อน verse เนี่ยมันมีความ soft กว่าท่อน hook แล้วก็ส่วนที่จะเป็นสร้างพิเศษขึ้นมาตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของ outro จะมีปลั๊กอินที่ผมสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ ก็จะเป็นเสียง string โดยผมใช้ปลั๊กอิน Expand สอง ใช้ในโหมดของ string สาม เสียงมาผสมกัน แล้วก็เพิ่มลูกเล่นในตอนท้ายนะครับ ในการเปลี่ยนคอร์ดให้มันเป็นคอร์ดแบบทางเลือก ซึ่งมันจะอยู่นอกคีย์นะ ลองฟังดูนะครับ แล้วก็หลังจากผมจัดเรียงเสร็จเรียบร้อยเนี่ย ผมก็จะมาทำการเพิ่มพวก transition เป็นกระบวนการสุดท้ายนะครับ ก็จะมีเสียง transition ที่อยู่ตรงท้าย hook ส่งเข้า verse นะครับ แล้วก็เสียง transition ที่ใช้ส่งเข้าท่อน hook และนี่ก็คือบีท Pop Trap ที่เป็น mood แบบเศร้าๆ ที่มีกลิ่นอายของเพลงไทยผสมอยู่ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังฝึกทำบีทอยู่นะครับ ตอนนี้ก็หมดเวลาของผมแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า เดี๋ยวเราส่งท้ายกันด้วยบีทตัวนี้ แล้วสำหรับใครที่อยากฟังแบบ full version ผมแนบไว้ที่ใต้ description ไว้แล้วนะครับ ตอนนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ